สวัสดีจ้า วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับบอนดำกันนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า black coral ราชาแห่งไม้ใบสีดำค่ะ เมื่อพูดถึงบอนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กลายเป็นอีกพันไม้ที่ได้รับความนิยมนะคะสำหรับบอนดำนั้นก็มีหลากหลายสายพันธุ์ด้วยกันค่ะสำหรับสายพันธุ์ black coral นั้นมีชื่อเต็มๆว่า Colocasia esculenta black coral Taro ความโดดเด่นก็อยู่ที่สีของใบนะคะ ซึ่งมีสีดำสนิทและเป็นเงา มันวาว ความเป็นสีดำนั้นดำตั้งแต่ใบไปจนถึงก้านถือเป็นไม้หายากนะคะ เป็นสายพันธุ์จากต่างประเทศค่ะ ลักษณะใบนะคะจะมีขนาดใหญ่และมีคลื่นตามขอบใบเมื่อโตเต็มที่ ส่วนตอนที่ต้นยังเล็กอยู่ ลักษณะผิวของใบจะด้านนะคะ ถือเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวและโดดเด่นกว่าใบไม้ดำชนิดอื่นๆ นอกจากนั้นนะคะ การดูแลยังทำได้ง่ายๆ ไม่ได้แตกต่างจากการดูแลต้นบอนทั่วไปนะคะ ส่วนใครที่กังวลว่าหลังจากออกใบมาแล้วจะมีสีดำสนิทเหมือนใบที่เห็นก่อนหรือไม่นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลไปเพราะรับรองใบที่ออกมาดำแน่นอนค่ะ ส่วนใครที่ชอบไม้ใบสีดำที่ดูแตกต่าง และยังเป็นมือใหม่บอนดำนั้น ปลูกและดูแลง่ายอย่างที่กล่าวไป จะปลูกแบบจมน้ำเหมือนปลูกบัว ซึ่งก็จะแตกกอเร็ว หรือจะปลูกลงดินในกระถาง แล้วใส่ถาดรองก้นกระถางใส่น้ำตรงถาด เพื่อให้มีน้ำหล่ออยู่เสมอก็ได้เช่นกันนะคะ จะเลี้ยงภายในบ้านเพื่อช่วยฟอกอากาศ หรือจะปลูกไว้กลางแจ้งก็ได้เช่นกันค่ะสำหรับราคาในตอนนี้ถ้าเช็คจากเว็บไซต์ช้อปปิ้งออนไลน์ที่เราคุ้นเคย ราคาก็อยู่ที่หลักพันขึ้นนะคะ ซึ่งขึ้นอยู่กับขนาดของต้นจำนวนใบ ความสวยงามและก็ส่วนประกอบอื่นๆนะคะ แต่ถ้าไม่มั่นใจจะลองไปเดินตลาดต้นไม้แล้วเลือกซื้อต้นไม้ที่ชอบ ไม่จำเป็นต้องเป็นบอนเสมอไปก็ได้เช่นกันนะคะ